ล่างก็จะเป็นที่ใน32นั่นแหละนะครับ3ก็มาทางข้างบนข้างล่างเลยแล้วก็ล่าสุดนะฮะสำหรับในวันที่1เมษายนได้ สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในนะครับผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูก หวยรัฐบาลนะครับในงวดนี้นะฮะก็สูตรนี้นะฮะคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรเลขวิ่งนะฮะสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะฮะก็ขอให้โชคดีถูกกันอีกนะฮะเข้ากันต่อเนื่องเลยกันนะครับสำหรับในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับสถิตินี้ก็จะเป็นในที่ใน6งวดติดๆนะครับเนาะงวดนี้ลงงวดแรกนะฮะงวดแรกที่ลงเนี้ยก็ขอให้ถูกนะก็ขอให้เข้าเลยแล้วกันนะครับเนาะนั่นแหละนะก็เข้ามาตั้งแต่ในต้นปีเลยนะฮะก็ถือว่าปีนี้นี่เข้ามายังไม่หลุดนะสำหรับในสูตรเลขวิ่งให้1ไปตัวเดียวนะครับเนาะสูตรเลขวิ่งตัวเดียวมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน09เนาะแล้วก็ล่างเป็น51ไปออกในที่ในล่างนะครับถัดมา1วันที่17นะฮะผลที่ออกก็เป็นในที่ใน7 9นะครับแล้วก็2 3แล้วก็ไปในที่ในบนไปล่างแล้วก็มาบนแล้วก็วันที่1กุมภาพันธ์นะครับออกไปในที่ใน0 0 0นะครับแล้วก็5 1 1มาก็ไปล่างอีกแล้วนะครับแล้วก็ในนะครับวันที่16นะผลออกก็จะเป็นในที่ใน7 7 5 0นะไปบนนะ มาล่างมาบนมาล่างมาบนล่าสุดนะครับก็จะเป็นในที่ให้ไป4นะผลที่ออกก็เป็นในที่ใน9 4 5 4ก็มาล่างนะสลับบนล่างนะมาบนด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดนะฮะก็ออกไปนะครับไปที่ใน6 3 3 2มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับนี่แหละสถิตินะฮะก็6งวดนะก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะครับมาดูขั้นตอนนะฮะวิธีการคำนวณของในสูตรนี้กันนะฮะก็เข้ามาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับก็ เข้ามาตั้งแต่วันที่2มกรานะก็จะเอาผลวันที่16ธันวานะครับออกไปที่ใน0 0 9 7 8 6 3นะฮะแล้วก็2 1นี่ โอเคนะฮะเนาะเราก็สูตรก็คือจะเอาในที่ในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่8หลักพันคูณ9นะครับแล้วก็หลักหน่วยบนนี่จะคูณด้วย2ตัวเนาะก็จะคูณด้วยเลขคงที่7กับ5หลัก10ล่างจะคูณด้วยเลขคงที่5เนี่ยแค่นี้เลยนะครับ98เป็น72นะครับ79เป็น63นะครับ73เป็น21 3 5เป็น15นะครับ2 5เป็น10เนี่ยจะบวกกันนะครับ2บวกกันกับ3ได้5 5บวก5เป็น10เหลือ1เนี่ยแค่นี้เลยนะฮะสูตร ผลที่ออกนะฮะในงวดถัดมาออกไปนะครับในที่ใน7 3 0 2 0 9นะครับแล้วก็5 1นะนั่นแหละก็มาในที่ใน1นะครับเนี่ยง่ายๆ ถัดไปนะครับก็เหมือนเดิมเลยเอาเลขคงที่นะหลักหมื่นคูณด้วย8หลักพันคูณด้วย9นะครับหลักร้อยคูณหลักหน่วยบนคูณ7กับ5เนาะ10ล่างคูณ5นะครับ3 8นะครับ3 8เป็น24 0คูณอะไรได้0นะครับ9 7เป็น63 9 5เป็น45 5 5นะครับเป็น25นะครับ5บวก5เป็น10เนาะก็จะเป็นในที่ใน4บวกกันกับ3เป็น7นะได้7สำหรับในผลที่ออกนะฮะถัดมานะครับออกไปในที่ใน8 0 7 7 7 9เนาะล่างก็จะเป็นในที่ใน2 3นะครับก็มา7นะไปบน สลับบนล่างเนาะถัดมานะครับเอาหลักหมื่นหลักพันนะครับแล้วก็หลักหน่วยบนคูณ7กับ5 10ล่างคูณ5นะครับ0คูณอะไรได้0 7 9เป็น63 7 9เป็น63 9 5เป็น45 2 5เป็น10นะครับ3บวกกับ3เป็น6 6บวกกันกับ5เป็น11นะครับได้1ผลนะฮะในงวดถัดมาเนาะก็ออกไปนะครับในที่ใน5 5 5 8 7 0 0เนาะล่างนะครับก็จะเป็นในที่ใน5 1ก็มา1นะครับในที่ในล่าง ถัดไปเลขคงที่ก็เหมือนเดิมนะครับหลักหมื่นนะหลักพัน หลักหน่วยบน7กับ50ล่าง5นะครับ58เป็น40นะครับ89เป็น72 0คูณอะไรได้0 0คูณ5ได้0 55เป็น25นะครับ2บนกับ5นะครับเป็น7นะครับก็จะได้7นะฮะส่วนผลในงวดถัดมานะครับก็ออกไปในที่ใน8 4 7 3 7 7นะฮะแล้วก็5 0นั่นแหละนะก็มาในที่ใน7นะครับเนาะเนี่ยบนนะเด้งๆเลย ถัดไปนะฮะก็เลขคงที่เหมือนเดิมนะฮะ5หลักหมื่นคูณ8หลักพันคูณ9โดยบนคูณ7กับ5นะครับ10ล่างคูณ5 4คูณ8 4 8เป็น32นะครับ79เป็น63นะฮะ7 7 7เป็น49 7 5 35 5เป็น25นะครับ5บวก5เป็น10แล้วก็2บวกกันกับ3เป็น5 5บวกกันกับ9เป็น14ได้4นะวิ่ง4ตัวเดียวนะสำหรับในผลในงวดถัดมานะฮะออกไปในที่ใน8 1 8 8 9 4นะครับล่างก็จะเป็นในที่ใน5 4นั่นแหละนะฮะก็มาในที่ใน4นะก็4ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับเนาะงวดก่อนก็7 2ตัวงวดนี้ก็4มา2ตัวนะครับถัดไปนะฮะเลขคงที่หลักหมื่นคูณ8หลักพันคูณ9หน่วยบนคูณ7กับ5 10ล่างคูณ5นะครับ1 8ได้8นะครับ8 9เป็น72นะ4 7 4คูณ7เป็น28 4 5นะครับ20 5 5เป็น25 8บวกกันกับ2เป็น0นะฮะก็จะเป็นในที่ได้8บวกกันกับ5เป็น3 13นะ ก็ได้3นะครับสำหรับผลในงวดของวันที่16นะฮะมีนานะผลที่ออกก็จะออกไปในที่ใน7 5 7 5 6 3ล่างก็จะเป็นที่ใน3 2นั่นแหละนะครับ3ก็มาทางข้างบนข้างล่างเลยแล้วก็ล่าสุดนะฮะสำหรับในวันที่1เมษายนได้เลขนี้นะครับนอนหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักหน่วยบน10ล่าง นะครับ8 5เป็น40 7 9เป็น63 7 3เป็น21นะฮะ3 5เป็น15 3 5เป็น15 5บวก5เป็น10เหลือ3บวกกันกับ1เป็น4ล่าสุดนะฮะวิ่ง4เลข4ตัวเดียวเลยนะฮะสำหรับในงวดของวันที่1นะครับเนาะก็ขอให้มาต่อเนื่องเป็น7งวดติดแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวครั้งก่อนก็3นะมาบนมาล่าง4เนาะบนล่างเหมือนกัน7เนาะมาเด้งๆ2ตัว แล้วก็มา1นะครับ แล้วก็จะเป็นใน7สังเกตว่า7มานี่ก็ไปบนแล้วก็1นะมาล่าง ก็ขอให้ถูกอีกโชคดีกันอีกแล้วกันนะครับสูตรนะครับเลขวิ่ง1ตัวนะครับสูตร1 4 6 8 1นะครับชื่อสูตรนะก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะเริ่มเข้ามาตั้งแต่ในต้นปีเลยนะให้1ไป ก็ไปในหลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็มา7ให้7นี่ก็ มาในหลัก10นะแล้วก็จะเป็นในที่1นะก็มาล่างนะถ้า1มานี่มาล่างเนาะแล้วก็7นะ7ก็ไปบนนะ มา2ตัวเลยเด้งๆเลยให้ไปตัวเดียวแล้วก็4นะครับเนาะ4ก็มาทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างนะเด้งๆเลยนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน3ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับล่าสุด ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ